อันดับแรกเราก็เตรียมชามมานะคะ ชามส่วนผสมเอาไว้นวดนะคะ เตรียมชามมา ใส่แป้งนะคะ ใส่แป้งลงไป อันนี้แป้งเค้กนะคะ ใส่แป้งเค้กลงไป ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์นะคะ แป้งอเนกประสงค์ ตามด้วยยีสต์นะคะ ยีสต์ ตามด้วยผงฟู เบกกิ้งโซดานะคะ เกลือ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมนี้ให้เข้ากัน ก่อนนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย หลังจากคนส่วนผสมเข้ากันดีอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราทำเป็นบ่อตรงกลาง ทำเป็นบ่อตรงกลางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใส่นมลงไปนะคะ นมสดนะคะ นมสด ตามด้วยน้ำมันนะคะ น้ำมันพืช ตามด้วยน้ำปูนใสนะคะ อันนี้น้ำปูนใส เสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากัน พอคนส่วนผสมนะคะ พอเริ่มนี้เราต้องใช้มือนะคะ คนไปสักพักหนึ่งใช้มือช่วยนะคะ ใช้มือช่วยนวดแป้งให้เข้ากัน นวดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นวดจนแห้งลักษณะแบบนี้นะคะ แห้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ จับปั้นเป็นก้อนนี้ได้ พอได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็นำแป้งนี้ใส่กระมังไว้ หมักไว้2 ชั่วโมงนะคะ หมักไว้อย่างน้อย2 ชั่วโมง โอเค หมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ช่วงเวลาหมักแป้งนะคะ หาถุงพลาสติกมาครอบเอาไว้ ถ้าใครมีกระดาษซีลก็กระดาษซีลอาหารก็ได้ แต่ถ้าไม่มีง่ายๆนะคะ เอาถุงพลาสติกมาแล้วมัดปากให้แน่นๆ มัดปากไม่ให้อากาศมันออก มัดปากถุงมันแน่นนะคะ ไม่ให้อากาศมันออก เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทิ้งไว้2ชั่วโมง เดี๋ยวพอครบ2ชั่วโมงเรามาดูกันนะคะ มาดูกันต่อนะคะ หลังจากที่เราหมักแป้งทิ้งไว้ วิธีการหมักแป้งนะคะ ถ้าเกิดว่าแดดจัดๆเราสามารถตากแดดได้นะคะ ถ้าแดดจัดๆอากาศร้อนๆสามารถหมักได้ประมาณ2ชั่วโมง หรือถ้าแดดไม่มีหรือว่าถ้าฝนตกอาจจะหมัก3ชั่วโมงก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะคะ2ก็ได้3ชั่วโมงก็ได้ อันนี้แป้งที่เราหมักจะขึ้นฟูแบบนี้เลยนะคะ อันนี้พอแป้งเราขึ้นฟูแบบนี้นะคะ เราสามารถจับดูได้นะคะ จับดูได้จะเป็นใยแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นใยแบบนี้ นะคะ จะเป็นใยแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ไม้พายนะคะ กดตะล่อม เสร็จแล้วนำแป้งมาโรยที่พื้น โรยแป้งไปเลย เสร็จแล้วเราก็เอาแป้ง ของเรานะคะ วางลงไปเลยจ้า เราก็เอาแป้งใส่มือเรานิดนึง แป้งทามือนิดนึงกันแป้งติด แล้วเราก็นวด นวดไล่อากาศนะคะ นวด พอนวดแป้งนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้ขึงแป้ง ใช้ไม้ขึงแป้งนะคะ ไม้ขึงแป้งเราก็เอาแป้งทานิดนึง แล้วก็ขึง เวลาคลึงไม่ต้องให้หนาเกินนะคะ ประมาณสัก เซนครึ่งพอ ถ้าใครไม่มีไม้ขึงแป้งใช้ขวดก็ได้นะคะ อันนี้สามารถใช้ได้หลายอย่าง ไม่มีไม้ขึงแป้งก็ใช้ขวดนะคะ แล้วขึงให้แบนๆแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ พอได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ตัด เวลาตัดนะคะ ตัดตรงริมตรงนี้ออกก่อน ตัดจะยาวแบบนี้ ตรงนี้ตัดออกไป เอาวางไว้ยังไม่ใช้ ตัดความกว้างประมาณแค่นี้นะคะ เราตัดแป้งทีละชิ้นนะคะ ตัดแป้งทีละชิ้น ตรงปลายตัวนี้มันไม่เท่ากันตัดออก ตรงนี้มันไม่เท่ากันนะคะ เราก็ตัดออก บางคนถ้าใครไม่มีมีดฟันเลื่อยนะคะไม้พายที่เราทำขนมเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถตัดได้นะคะไม้พายนี้ก็สามารถตัดได้นะคะกดลงไปเลย พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราเตรียมน้ำมานะคะเตรียมน้ำ ใช้พู่กันก็ได้พู่กันที่ไม่เปื้อนสีนะคะพู่กันก็ได้หรือว่าไม้ตะเกียบก็ได้แล้วแต่แต้มตรงกลาง แต้มตรงกลางอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จับมาประกบกัน นะคะ จับเบบนิดนึง วางไว้ จับมาประกบกัน กดลงไป จับบีบนิดนึง วางไว้ ทำแบบนี้ทุกอันเลยนะคะ กดนิดนึงแล้วบีบแค่ตรงกลาง เราก็วางไว้ ให้ขึ้นนะคะวางไว้แบบนี้ โอเคนะคะ บางคนมีที่ตัดแป้งแบบนี้ใช้ที่ตัดแป้งแบบนี้ตัดก็ได้นะคะตัดไปเลยเป็นชิ้นๆ ใช้น้ำนะคะน้ำเหมือนเดิมแต้มตรงกลาง เสร็จแล้วเราก็เอาไปทอดนะคะ ตอนนี้เราจับใส่ถาดเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมทอดเราไปทอดกันเลยจ้า แรกเลยนะคะเราก็นำกระทะมาตั้งไฟใส่น้ำมันพืชลงไปเลยสำหรับทอดใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะ พอน้ำมันร้อนจัดๆนะคะเราก็ใส่ปาท่องโก๋ลงไปเลยจ้า พอทอดเหลืองฟูดีอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ตักออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ส่วนที่เหลือใส่ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด เห็นไหมคะ ฟูปลาท่องโก๋แล้วฟูตัวใหญ่มากเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องใช้แอมโมเนีย ไม่มีกลิ่นฉุนของแอมโมเนีย ปาท่องโก๋เราก็ตัวใหญ่ฟูกรอบ ตอนนี้ปาท่องโก๋ของเราก็จัดใส่จานไว้นะคะ อันนี้เราจะแกะท่านผู้ชมดูนะคะ แกะปาท่องโก๋แล้วก็ฉีกปาท่องโก๋ให้ท่านผู้ชมดู เนื้อปาท่องโก๋เราก็จะนุ่มแบบนี้นะคะ นุ่มฟูใกล้ๆ อันนี้ให้ดูใกล้ๆ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จิ้มนมนะ จิ้มนมทานได้เลย อร่อยมากนะคะ จิ้มทานได้เลยนะคะ
หลังจากดูคลิปวิธีการทำปาท่องโก๋ตามสูตรของเราโดยที่ไม่ต้องใส่แอมโมเนีย แล้วก็ใช้เวลาการทำไม่มาก สามารถทำทานกันได้ที่บ้านนะคะกลิ่นแอมโมเนียก็ไม่ฉุน และเราก็ได้ปาท่องโก๋ที่กรอบนอกนุ่มในอร่อยรสชาติ ถูกปากแน่นอน หลังจากดูคลิปนี้แล้วเราไปทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบวิธีการนำเสนอของเราหรือว่าไอเดียต่างๆของเราที่เรานำเสนอวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อๆกันนะคะเพื่อที่ทุกคนจะได้ทำปาท่องโก๋แบบไม่มีแอมโมเนียไปพร้อมๆกัน พบกับเราในคลิปต่อไปจ้า